ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องที่Be Able by Krupong นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ วันนี้จะเป็น อยู่ในหน้า 48 49 นะคะ เรื่องปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาติ มาลุยกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะลูก เขาบอกว่าจากรูปนะคะ กิจกรรมใดบ้าง ที่ส่งผลให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศค่ะสูงขึ้น เนาะก็คือหมายว่าเป็นกิจกรรมที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกนั่นเองค่ะ แล้วเขาอยากรู้ว่ากิจกรรมใดบ้างนะคะไอ้แรกกิจกรรมนั้นเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกชนิดใดออกมาได้บ้างเนาะไปดูกิจกรรมแรกค่ะเด็กๆการปั่นจักรยานติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดูก่อน การปั่นจักรยานไม่ต้องใช้พลังงานที่เป็นแบบจากการเผาไหม้เลยถูกไหมคะ ใช้แค่อะไรเอ่ยการปั่นของเรานั่นเองนะคะ แรงของเรา ดังนั้นเด็กๆคิดว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกไหม ไม่ก่อนั่นเองค่ะ ไม่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนั่นเองนะคะ ไปต่อกิจกรรมที่2ค่ะเด็กๆ การใช้เชื้อเพลิงของยานพาหนะ ถ้าตามภาพก็คือเป็นรถไฟนั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าใช้ไหม มันมีคำว่าการใช้เชื้อเพลิง ดังนั้นต้องมีการเผาไหม้เชื้อเพลิง แล้วต้องปล่อยก๊าซอะไรออกมาแน่ๆ ถูกไหมคะ แก๊สเรือนกระจกนั่นเองค่ะ แล้วตัวหลักของการเผาไหม้นะคะ การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่เผาไหม้โดยสมบูรณ์เนี่ย จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเอง ดังนั้นข้อ 1.2 ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนั่นเองค่ะ ไป 1.3 ค่ะ การทิ้งขยะโดยไม่มีการคัดแยก คือลูกทิ้งทุกอย่างปนกันไปหมดเลย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ลองคิดค่ะ มันต้องมีการเป็นไงลูกหมักหมมไหม เป็นไงคะ ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกค่ะ เพราะว่าเวลามันเกิดการหมักหมมการเน่าเหม็น หนึ่งในแก๊สที่มีความเน่าเหม็น อันนั้นคือแก๊สมีเทนนั่นเองค่ะ ซึ่งแก๊สมีเทนก็คือหนึ่งในแก๊สเรือนกระจกนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่ 1.4 ค่ะ การเผาป่าหรือว่าการเกิดไฟป่า การเผาป่าเป็นไงคะ มีการเผาไหม้ลูกฟันธงได้เลยค่ะ ว่าต้องเกิดแน่ๆค่ะ แล้วลูกจำเอาไว้ค่ะ สิ่งที่เกิดจากการเผานะคะ เผาไหม้เชื้อเพลิง หรือว่าเผาเป็นแบบเกิดเป็นไฟขึ้นมา ก็ต้องปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปกิจกรรมที่ 1.5 ค่ะ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง แค่ดูอ่านจากคำก็รู้แล้วว่ารู้สึกว่ามันเป็นการจัดระเบียบนึกออกไหมคะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีการปะปนอะไร กิจกรรมนี้น่าจะเป็นไงคะ เป็นสิ่งที่ดีกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนั่นเอง ต่อไป การทำปศุสัตว์จำนวนมาก แบบลูกเลี้ยงแบบวัวเป็นพันตัวอย่างเงี้ย เลี้ยงหมูเป็นร้อยร้อยตัว เลี้ยงไก่เป็นหมื่นหมื่นตัวอย่างเงี้ยค่ะ การทำปศุสัตว์เยอะๆ เด็กๆคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกไหม ปล่อยนะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกแล้วครูจะบอกไว้เลยค่ะแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยออกมามากที่สุดก็คือการเผาไหม้ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และตัวที่2ที่มากเป็นอันดับ2ก็คือแก๊สมีเทนนี่ค่ะนี่แหละลูกเพราะว่าลูกจินตนาการลูกคิดว่าคนบนโลกเราเนี่ยมีประมาณ 7,000 ล้านคน แล้วเรากินพวกเนื้อสัตว์ทุกวันแล้วเด็กก็ต้องจินตนาการว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงเพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารก็ต้องมากกว่า 7,000 ล้านตัว ถูกไหมคะเพราะเรามีการฆ่าไก่ฆ่าหมูฆ่าวัวทุกวันเพื่อมาเป็นอาหารให้กับมนุษย์ ดังนั้นกิจกรรมของการทำปศุสัตว์ก็จะปล่อยแก๊สมีเทนออกมาเยอะมากๆในแต่ละวันค่ะเด็ก ต่อไปเป็นกิจกรรมสุดท้ายค่ะการใช้ไฟฟ้าปริมาณมากๆการใช้ไฟฟ้าครูพูดเลยค่ะเป็นการเกี่ยวข้องโดยตรงเลยเพราะกระบวนการที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วส่งมาให้บ้านเรือนใช้เนี่ยเป็นกระบวนการที่จะต้องปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นการที่เรายิ่งใช้ไฟฟ้ามากๆแบบใช้อย่างสิ้นเปลืองอะค่ะเด็กๆมันก็จะเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาด้วยนั่นเอง นะคะเด็กๆเคลียร์นะ ไปต่อค่ะตรงนี้เอาอีก2-3ข้อ ข้อ2ค่ะข้อ2ใหญ่นะคะเขาถามว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกมีประโยชน์หรือไม่อย่างไร เท่าที่เราเรียนมาเราจะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะปรากฏการณ์เรือนกระจกมันเหมือนน่าจะมีโทษเนาะทำให้เป็นไงคะอุณหภูมิโลกสูงขึ้นโน่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์ค่ะเด็กๆดูที่ครูนั้นให้นะคะเขียนให้แล้วเดี๋ยวครูอาจจะเสริมให้ถ้าครูยังเขียนไม่ครบ ครูบอกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกเนื่องจากอะไรเนื่องจากแก๊สเรือนกระจกอะจะกักเก็บความร้อนบางส่วนกลับเข้าสู่ผิวโลกทำให้อุณหภูมิอากาศโดยเฉลี่ยบนโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ได้ลองจินตนาการค่ะเด็กๆว่าถ้าเกิดว่า โลกเราไม่มีแก๊สเรือนกระจกเลย จะทำให้กลางวันกับกลางคืนนะคะกลางวันก็จะร้อนจัดส่วนกลางคืนก็จะหนาวจัดค่ะ โอเคไหมคะดังนั้นประโยชน์ของแก๊สเรือนกระจกมีค่ะปรากฏการณ์เรือนกระจกก็มีประโยชน์แต่ปัจจุบันมันคือมันเกินมันแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันมากเกินกว่าที่มันควรจะสมดุลดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่กลายเป็นประโยชน์มันเริ่มกลายเป็นโทษละ นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะเหตุการณ์บนโลกใดบ้างที่ทำให้ทราบว่าเรากำลังเผชิญกับภาวะโลกร้อนครูว่าเด็กหลายคนตอบได้ค่ะเรื่องนี้แต่ครูก็แชร์ไอเดียไว้เนาะครูก็บอกว่าอันที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยบนโลกเนี่ยสูงขึ้น แล้วเป็นไงคะระดับน้ำทะเลก็สูงขึ้นด้วยและถ้าเด็กๆติดตามข่าวน้ำแข็งขั้วโลกก็หลอมละลายอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะการลดลงของป่าไม้มีผลต่อปรากฏการณ์เรือนกระจกไหมนะคะต้องมีแน่ๆค่ะลองจินตนาการก่อนเนาะลองคิดไปตามครูโป่งนะครูโป่งบอกว่าเนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นหนึ่งในแก๊สเรือนกระจก แต่ว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็อยู่ในวัฏจักรของคาร์บอนซึ่งพืชเป็นไงคะใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์แสงของพืช ดังนั้นถ้าเกิดว่าการลดลงของป่าไม้ก็ทำให้อัตราการหมุนเวียนของคาร์บอนในรูปของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไงคะ มันก็จะลดลงไปด้วย ก็เลยเป็นผลให้ทำให้ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสะสมในชั้นบรรยากาศเป็นไงคะมากขึ้นไง ซึ่งการที่สะสมมากขึ้นก็จะส่งผลต่อภาวะเรือนกระจกนั่นเองค่ะ ตัวนี้ครูเพิ่มให้นะคะครูพิมพ์ตกไปค่ะภาวะเรือนกระจก นะคะที่เพิ่มขึ้นตามมาตามลำดับนั่นเอง นะคะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะแล้วตามกันต่อคลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ